สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทาง หวยฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมมื้อนี้วันที่2เดือน7จ้า2567มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชม แนวทางฮานอยของวันที่2เดือน7มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่1กันก่อนจ้า สำหรับฮานอยวันที่1เด่นไปที่87วิ่งลูด สำหรับผลจ้า เฉพาะกิจบนออก4540ผ่านไปจากสำหรับ2ตัวรางเฉพาะกิจ12เข่าตัวเน้นเต็มๆอยู่ในชุดกันจะ21สำหรับ รอบพิเศษโอ้โหรอบพิเศษบนมาตอง4เลยนะจ๊ะโอ้โห มาสตองเลยเนาะ สำหรับ44แอดจอยติดเบิ้ลถ้าจำบ่ผิดติดเบิ้ลอยู่11กับ00กันเบิ้ลไว้ให้11สำหรับเลขเบิ้ลมา44รอบพิเศษจะตอง4เลยสำหรับบนพิเศษพลาดไปจ้ะสำหรับ2ตัวรางรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษนี่คือ92 9229จับคู่พลาดไปจะชุดกันจับให้บ่ถึงเนาะจะ27 28มา2992สำหรับรอบ ปกติจ้า818 18เข้าไปที่81สำหรับเด่น8วิ่งรูด8ของเฮานี่มาลักลอยได้อีกเนาะจ้ะชุด3ตัวบริจับหาย818เนาะ881นี่คือเรียบร้อยเลยเนาะจ้ะ จับหายแต่878 781 780ถือว่าเสียดกันไปอยู่เนาะจ้ะสำหรับชุด3ตัวรอบปกติจ้ะ818เข้าไปที่81ตัวเน้นเต็มชุดเด่น8วิ่งรูด8มา สำหรับ2ตัวล่างปกติ04พลาดไปจ้า ตัวจับคู่ของเรามี807020มา40สำหรับรอบ VIP บน757 57เข้าไปที่75ตัวเน้นเต็ม เด่น7วิ่งรูด7มาโอ้โหสำหรับเด่น7วิ่งรูด7ของเราก็มาลักลอยอีกเนาะ7 7 7 5 7 5 7กับบริจับหายอีกเนาะจ้ะสำหรับ3ตัวบน VIP มาเลขหามเนาะจ้ะสุด3ตัวของเรานี่เสียดไปเนาะ สำหรับ2ตัวล่างจะ06 8070มา6006สำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่1ตามนี้เลยจ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้มา3น้อยขาด น้อยเดียวผ่านไปน้อยเดียวรอบพิเศษสิครบ4น้อยเนาะจ้ะ สำหรับ4น้อยก็คือตัวการจับคู่ให้บ่ได้เนาะจ้ะ2442ทำบ่ซั่นก็เข้าครบ3ตัวครบ4น้อยพอดีเนาะ เข้า3น้อยจ้ะสำหรับ ฮานอยมัดรวมของวันที่1จ้า สำหรับวันที่1แนวทางรัฐบาลไทยของเฮากับปังอยู่เด้อค่ะเด้อสำหรับรัฐบาลไทยของเฮามาตรงๆ ทั้งเจาะทั้งลูดจ้ะ สำหรับรัฐบาลไทยก็ผลสรุปรอสรุปกันอีกทีคือวันลงแนวทางจากไกลๆมือแนวทางออกเนาะสำหรับมื้อนี้ก็มาลุ้นฮานอยกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับวันนี้เด่นไปที่1กับ3วิ่งลูด จับคู่18 17 16 15 3มี38 37 36 35เมื่อนี่ติดเบิ้ลอยู่ เลขชนกันอยู่77กับ88สำหรับสายเบิ้ลจ้าถ้าให้แอจอยกันให้แอจอยขอ88พ่อจ้า ตัวกัน86 85คู่เด่น31จ้ะ ตามด้วย30สำหรับตัวกันจ้า สำหรับ3ตัวบน318 317 135 135 136จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่318 135กันขอเน้นไปที่86 85 3จะขอเน้นไปที่37 38 16 15มื้อนี้ การเบิ้ล88ขอเน้นไว้ด้วยละกันเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้า สำหรับมัดรวมนี่ก็คือ4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP เลย หรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบปล่อยตามถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบก็คือปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้ะขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า